สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำน้ำพริกหมูสับนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมกับหัวหอมนะคะ ตำรวมกันตำเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะคะ ใช้หมูประมาณ ขีดครึ่ง หัวหอมสักประมาณห้าหัว กระเทียมห้ากลีบหยิบใหญ่นะคะตักก็ตำรวมให้ละเอียดนะคะ
ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ เอาหมูสับลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตำเลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ อันนี้เผ็ดนี่ตามชอบเลยนะคะ ใส่พริกป่นสัก อ่า ถ้าเป็นช้อนโต๊ะก็ประมาณสักสองช้อนโต๊ะอะค่ะ ตำไปเลยค่ะ เหมือนจะไม่เผ็ดนะ ใส่หน่อยดีกว่า ชอบเผ็ดนิดนึง ค่ะ
ค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามสักสามช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ใส่ไปได้อีกนะคะ คิดว่าประมาณนี้น่าจะพอละ แล้วก็น้ำตาลทราย สองช้อนชา น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ สองช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ให้ให้ให้เท่าที่รสชาติตัวเองชอบนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ต่อไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
เอาลงกระทะนะคะคั่ว อันนี้ไม่ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันจากหมูสับที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ย มันจะมีมันจากหมูอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่นะคะ คือถ้าจะใส่ก็ได้ แต่ว่าคิดว่าพอแล้ว ใครชอบมันก็ใส่เลย แต่อันนี้พี่ไม่ชอบ พี่ก็จะคั่วแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ พอเริ่มแห้งๆนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่คือเริ่มแห้งแล้ว อร่อยค่ะ จะมีสามรสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม แล้วก็มีเผ็ดนำจากพริกป่นนะคะ อันนี้เราต้องใส่พริกป่นลงไปตำตอนตำนะคะ